พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
สวัสดีครับกับผมร้อยเอกหน่อไทยแจ้งจำรัด จิตอาสา พระราชทานกองพันทหารม้าที่สิบแปดกองพันทหารม้าที่สามครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีธนกรเขตธนานนท์ จิตอาสาพระราชทานกองพันทหารม้าที่แปดกรมทหารม้าที่สามครับ ครับพี่หน่อครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับซึ่งวันนี้ที่เราพาท่านผู้ชมมาในวันนี้นะครับก็เนื่องจาก ที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับที่สำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งอยากให้ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับทั่วประเทศได้ รับทราบแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับทุกครั้งที่มาเยือนเพชรบูรณ์ก็อยากจะให้มาเยี่ยมชมที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกแห่งนี้นะครับซึ่งมีประวัติศาสตร์เรื่องราวมากมายเลยนะครับ แล้วก็มีท่านหัวหน้ารอให้ข้อมูลอยู่ด้านในด้วยนะครับ
เดี๋ยวตามเรามาเลยครับ
ครับเชิญตามมานะครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมนายรณรัตน์ สิริมากรนะครับนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการนะครับทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับมีความยินดีนะครับต้อนรับแล้วก็ กำลังจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนะครับเราก็
อ๋อครับ
ทางอุทยานแห่งชาติตาดหมอกก็มีความพร้อมในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ทุกท่านนะครับ สำหรับอุทยานแห่งชาติตาดหมอกเรานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลนาป่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นี่เองครับใกล้ๆห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ประมาณสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับหลายท่านอาจจะยังคงอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ที่นี่เรามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ที่นิยมนะครับเป็นจุดชมวิวและเป็นจุดกางเต็นท์ที่สวยงามนะครับก็คือลานชมดาวนะครับอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติตาดหมอกซึ่งห่างจากตรงจุดที่เรายืนเนี่ยตรงด่านเก็บค่าบริการเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ การเดินทางก็สามกิโลเมตรแรกก็จะเป็นเส้นทาง ลาดยางนะครับประมาณสามกิโลลาดชันนะครับเล็กน้อยนะครับแล้วก็แยกซ้ายขึ้นไปลานชมดาวอีกประมาณสองกิโลนะครับก็เป็นสภาพเป็นถนนเป็นลูกรังบางส่วนนะครับ
ครับครับ
อ่าก็มีจุดกางเต็นท์นะครับตอนนี้เราก็มีการเตรียมความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับเอ่อ safety ส่วนนี้
อ่า safety แล้วก็ที่สำคัญถ้าหากท่านมาแบบ
ครับ
อ่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับทางอุทยานก็มีเต็นท์นะครับให้เช่านะครับมีร้านค้าสวัสดิการเล็กๆนะครับสำหรับ
อ๋อ อ๋อ
ทานอาหารพอได้นะครับมีมีอาหารเล็กๆน้อยๆให้บริการนะครับ
อ๋อ
หากใครชอบสัมผัสความสงบนะครับ เราก็สามารถที่จะเดินทางต่อไปนะครับก็คือ ย้อนกลับออกมาแล้วก็เดินทางไปตามถนนเส้นเส้นเดิมเนี่ยแหละครับไปประมาณ
ครับ
จากนี้ไปก็สิบสองกิโลเมตรนะครับก็ตรงนั้นเป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเขตบริการห้วยบงนะครับตรงนี้ก็ รถยนต์เข้าถึงสะดวกนะครับแล้วก็จะมีลานกางเต็นท์มีต้นไม้ใหญ่แล้วก็อยู่ใกล้ลำธารนะครับ
ครับ อ๋อครับ
สโลแกนก็คือน้ำไหลนะครับ
ครับ
ไฟปั่นนะครับสัญญาณไม่มีนะครับ
ไปฟัง สัญญาณไม่มีอ๋อเข้า
อ่าชอบอาจจะมีความคนนักท่องเที่ยวบางท่านที่ชอบความสงบเนี่ยอาจจะ
เข้าถึงได้ครับ อืม
ชื่นชอบนะครับ ส่วนสายที่ชอบอาจจะ adventure นิดนึงนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยเราสามารถขับรถเลยต่อจาก ห้วยบงไปอีกประมาณสักเจ็ดกิโลเมตรนะครับก็จะเป็นทางเข้าน้ำตกตาดหมอกนะครับซึ่ง
อืมครับ
พอไปจอดรถแล้วเนี่ยก็สามารถเดินเท้าเข้าไปที่น้ำตกตาดหมอกใช้เวลาประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับระยะทางประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ก็แต่ก็ต้องเตรียมตัวเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็เรื่อง อาหารการกินในการเข้าออกทุกครั้งนะครับขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่ด่านนะครับด่าน
อ๋อแจ้งแจ้งก่อนนะ
แจ้งก่อนเลยครับแจ้งด่านค่าบริการนะครับว่าท่านจะมากางเต็นท์ท่านจะมาชมวิวท่านจะมาน้ำตก
ครับ
แล้วก็จะมีอีกด่านหนึ่งด่านห้วยบงที่อาจะดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้
งั้น
ไป
ไป
สองที่
สองที่ครับ
ครับ
อ่าไปเดี๋ยวตอนนี้พร้อมเลยไหมครับ
พร้อมเลยครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปในสถานที่แหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดแรกกันเลยครับ
ตามกันมาเลยครับ
ครับ ครับ
ครับผม
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำ
ครับหัวหน้าครับอันนี้ก็เป็นจุดชมวิวจุดแรกนะครับ
ครับ ครับ
อ่าตรงนี้เป็นจุดอ่าชมดาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์นะครับแล้วก็เป็นจุดชมวิวที่เรารู้จักกันก็คือลานชมดาวนะครับลานชมดาวอุทยานชาติตาดหมอกนะครับก็ วิวที่เราเห็นด้านหลังของเราเนี่ยนะครับก็คือ อ่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่คือตัวจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นแสงไฟของตัวจังหวัดนะครับแล้วก็ตามถนนเส้นทางเข้ามา
อ๋อครับ
ตำบลนาป่านะครับก็จะเหมือนอะไรอะดาวบนดิน
ดาวดินเนี่ยครับครับ
นะครับมาเหมือนดาวบนดินแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยจะส่วนใหญ่ก็จะนิยมเลยขึ้นมากางเต็นท์นะครับเอาเต็นท์มาเองนะครับก็จะกางอยู่บริเวณ ลานนี้เลยนะครับแล้วก็นอนดู ดูวิวกลางคืนครับ
ดูดูวิวครับครับ
เนี่ยวิวไฮไลท์เลยก็คือเนี่ยต้นสนเนี่ยเห็นเขา มาถ่ายรูปกันนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์ มาก็สามารถเช่าเต็นท์ของทางอุทยานแห่งชาติได้นะครับในราคา สองร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับพร้อมเครื่องนอนก็อยู่ที่สี่ร้อยห้าบาทเท่านั้นเองครับ
อ๋อถูกเอ่อถูกมากเลยครับ
ถูกมากเลยนะครับและจุดจุดนี้นะครับเราสามารถมองเห็นวิวอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผืนป่านะครับ กลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาวนะครับฝั่งนี้จะมีความมีสภาพที่อุดมสมบูรณ์นะครับไม่มีการบุกรุกไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะครับอ่า
อ๋อครับ สัตว์ป่าธรรมชาตินะครับ
สัตว์ป่าโดยเฉพาะสัตว์ป่าสำคัญก็ช้างนะครับช้างป่ากระทิงนะครับ
ครับ
เก้งกวางหมีควายนะครับแล้วก็ สัตว์ปีกก็เช่นนกเงือกกามช้างนะครับซึ่งเป็น
อืม
ตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าด้วยนะครับเนี่ย
ครับ
เราก็ จะมีพื้นที่อยู่ติดกับทาง จังหวัดชัยภูมินะครับก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับนู้นเลยข้างบนนู้นเลย
ครับ อ่าบนบนนู้นเลยนะครับ
บนนู้นเลยชัยภูมิเลยครับแล้วก็ไล่ไปทางทิศเหนือก็จะติดกับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับผมอ่าทิศเหนือเลยก็ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดงนะครับ
ครับ ทำนาว อืมครับ
ทิศใต้ก็ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตะบอกห้วยใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็มีพื้นที่อนุรักษ์อยู่อยู่ที่ติดกันอยู่หลายแห่งเหมือนกันเป็นผืนป่าขนาดใหญ่นะครับเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่ากลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาวครับ
ครับ ครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นถนนทางขึ้นลานชมดาวนะครับในช่วงเทศกาลเนี่ยเราจะจัดรถให้เดินรถทางเดียวนะครับวันเวก็คือเราจะมีป้ายบอกทางนะครับก่อนก่อนที่จะมาถึงลานชมดาวจะมีป้ายเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับก็จะผ่านถนนเส้นนี้ขึ้นมานะครับถึงบริเวณจุดนี้นะครับที่ แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นจุดที่ขึ้นยากมากลำบากมากและนักท่องเที่ยวหลายท่านนี่ก็บ่นมากเลยนะครับทางอุทยานนะครับจึงได้ร่วมกับทาง
อืม
อองค์การบริหารส่วนตำบลนาป่านะครับแล้วก็ความเห็นชอบของคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติตาดหมอกเนี่ยจึงได้ช่วยกันนะครับทำถนนเนี่ยตรงนี้ขึ้นมานะครับมีความกว้างเป็นถนนคอนกรีตนะครับกว้างประมาณสี่เมตรยาวประมาณห้าสิบเมตรนะครับก็เป็นช่วงที่มีการโค้งขึ้นนะครับและชัน
คงที่ ครับ
นะ ว่าปกติช่วงเทศกาลเนี่ยคนเยอะก็จะมีคนกางเต็นท์บริเวณนี้ด้วยนะครับพอมีรถขึ้นเนี่ยนอกจากขึ้นไม่ไหวแล้วก็ไปปั่นฝุ่นนะปั่นฝุ่นก็ไปรบกวนกับนักท่องเที่ยวที่กางเต็นท์อยู่นะครับจึงได้เนี่ยทำเพื่อเตรียม
ด้วยครับผม
การต้อนรับนักท่องเที่ยวในปีนี้เลยในปีใหม่ปีนี้เลยนะครับก็น่าจะช่วย
เพื่อ
บรรเทาความเดือดร้อนของ
เพื่ออำนวยความสะดวกมากขึ้น
นักท่องเที่ยวอำนวยความสะดวก
มากขึ้นครับในการมาเที่ยว
แต่ที่สำคัญความปลอดภัย
ครับ
นะก็ขอให้นักท่องเที่ยว ได้ขึ้นมาก็ขับด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าขึ้นเขาขึ้นอะไรนะครับนะ
ครับ ครับ
ก็จะมีถนนขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่นี่ลานกางเต็นท์เนื่องจากเป็นพื้นที่ส่วนรวมเนาะเราก็จะ
ครับ
อาจะต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับเราโดยเฉพาะเรื่องของการใช้เสียงนะครับการใช้เสียงก็คือหลังประมาณ
ครับ ครับ
สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มเนี่ยเราก็จะหยุดการใช้เสียงงดใช้เสียงแล้วก็ที่สำคัญเราจะไม่ก่อกองไฟบนพื้นนะครับแต่ก็สามารถใช้เตา
ครับ อ๋อ
ปิ้งย่างได้นะครับผม
แต่ตอนปิ้งย่างได้ปิกนิกอะไรพวกนี้ครับอ๋อครับ
ได้ได้ครับ ทีนี้ก็จะมี จุดชมวิวนะครับศาลาชมวิวเนี่ยมานั่งเล่นได้แล้วก็มีห้องน้ำมาให้บริการนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนลานชมดาวกันเลยครับ
ครับ
นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ครับ ก็เมื่อนักท่องเที่ยวขับรถขึ้นมานะครับก็จะมาวนนะครับหาที่กางเต็นท์มาจอดรถนะครับตรงบริเวณด้านบนลานชมดาวได้นะครับ
กี่คันครับ
ตรงนี้จอดได้ประมาณประมาณยี่สิบคันนะครับยี่สิบคันนะครับก็
ยี่สิบคันนะครับ
เราก็ให้สิทธิ์กับท่านที่มาก่อนเนาะ
มาก่อนนะครับ
มาก่อนได้ก่อนนะครับตรงนี้ไม่มีการจองนะครับผม
ได้ก่อน
แล้วก็มีพี่ๆให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วมี
มีตลอดครับเรามีเจ้าที่อุทยานคอยดูแลตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
ครับ แนวคอนเซปต์อ่า อ่าเหมือนอ่าเหมือนแบบบริการ ให้อย่างเต็มที่ครับคือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมีสโลแกนว่าเจ้าที่เราเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจบริการนะครับแล้วก็ทำการเป็นทีมนะครับผม
ครับ ครับ
เยี่ยมเลย
ครับ
ครับตรงจุดนี้ก็จะเป็น เขตบริการห้วยบงนะครับเมื่อมาถึงตรงนี้ก็จะมีจุดตรวจอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวมาถึงก็ต้องลงทะเบียนอีกหนึ่งรอบนะครับว่า
ครับ อ๋อจะตรวจ อ๋อต้องลงทะเบียนนะครับ
อ่าลงอีกหนึ่งรอบเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีที่กางเต็นท์นะครับมีกิจกรรม เดินป่าศึกษาธรรมชาติน้ำตกตาดหมอกนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเลย
อ๋อครับ อ๋อเป็น safety ส่วนหนึ่งนะครับ
นะครับ เป็น safety เลยนะครับ จะมีเจ้าที่คอยดูแลตลอดนะครับเราใช้วิทยุในการสื่อสารกับทางลานชมดาวเมื่อกี้แล้วก็ทางทางด่านล่างด่านบริการด้านล่างครับ
ครับ ด้านล่างครับ
อ่า ครับอุทยานชาติตาดหมอกก็เนี่ยนะครับมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าไร่นะครับเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับที่มี ติดต่อกับ พื้นที่อนุรักษ์อื่นนะครับก็คือเขตรักษาพันธุ์ทิศเหนือนะครับจะติด เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดงนะครับแล้วก็อุทยานชาติน้ำหนาวนะครับ ทิศตะวันออกก็ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับแล้วก็ทิศใต้จะติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตะบอกห้วยใหญ่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่คอยให้ข้อมูลนะครับในด้านการท่องเที่ยวแล้วก็สภาพพื้นที่โดยทั่วไปนะครับ นกเงือกกัมพูชาก็จะเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ก็คือป่าต้องอุดมสมบูรณ์นะครับนกเขาจึงจะอยู่ได้ใช่ ครับผม
ครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดชมวิวหนึ่งนะครับคือทางเข้าอุดน้ำตกตากหมอก
ครับ
กับน้ำตกสองนาง
ครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริเวณจุดให้บริการของอุทยานนะครับ คือเป็นจุดที่ก่อนที่จะเข้าน้ำตกตาดหมอกน้ำตกสองนางก็ที่ทุกคนเห็นป้ายด่านคือจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติตาดหมอกสองนางนะครับก็ การเดินทางนะก็ใช้ระยะทางประมาณ สองจุดสอง กิโลประมาณนะสองจุดสองกิโลก็
ครับ
ข้างในก็จะมีพันไม้ต่างๆนะครับ ที่ทุกคนสามารถศึกษาได้ครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวตามเข้ามาเลยนะครับ
เดี๋ยวตามเข้ามาเลยดีกว่าครับ
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ครับไอ้ตรงทางนี้ก็คือทางเข้าไปทางน้ำตกตากหมอก อ่าเป็นเส้นทางทางผ่านต้องผ่านทั้งหมดอ่าสิบเก้า
โค้งน้ำนะครับ
โค้งน้ำ
ก็อย่างผมบอกเบื้องต้นนะครับ คือเส้นที่ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินเข้าไปชมน้ำตกตาดหมอกและน้ำตกสองนางนะครับโดยที่เราต้องข้ามโค้งน้ำแบบนี้ทั้งหมด
ครับ
สิบเก้า โค้งน้ำด้วยกันนะครับ สิบเก้า โค้งน้ำก็ในเส้นทางอาจจะมีอันตรายนะครับ
อันตราย
เกิดขึ้นนะครับ หินบางก้อนอาจจะลื่นหรือว่าอาจจะไม่แน่นนะครับก็
ครับ
หากทุกคนทุกคนเตรียมตัวพร้อมนะครับ เพราะว่าหนึ่งเส้นทางการเดินเข้าน้ำตกตาดหมอกเนี่ยมันไกลนะครับแล้วก็เราต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมคนอาจจะชอบกันก็เกิดอันตรายได้
ครับ ไกลครับ adventure นิดนึงแล้วก็
adventure ใช่
ลุยๆหน่อยครับ
ครับ
คนนี้จะชอบเข้าไปคือต้องลุยๆหน่อย
ครับ
ครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั ทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงลานกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเขตบริการห้วยบงนะครับตรงนี้ไฮไลท์เลยก็คือเป็นพื้นที่อยู่ท่ามกลาง
ครับ ครับ
ภูเขาป่าไม้เลยนะครับเป็นที่ราบแล้วก็อยู่ใกล้ลำธารนะครับมีลำธารไหลนะครับมีลานกางเต็นท์มีต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับตรงนี้เรียกลานจานจามจุลีนะครับลานจามจุลีครับ
ภูเขาเลยครับ จามจุรีครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกาย
นะครับในการที่จะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวเพชรบูรณ์ในวันนี้นะครับ แล้วก็
ครับ แล้วก็ขอขอบคุณหัวหน้ามากครับ ผมในนามของ จิตอาสาพระราชทานกองพันทหารม้าที่แปดกรมทหารม้าที่สามก็ขอขอบคุณหัวหน้าเป็นอย่างยิ่งครับที่ให้ กรุณาความสะดวกในการที่เข้ามาถ่ายทำหรือเข้ามาในจิตอาสาพาเที่ยวครับในครั้งนี้ด้วยขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เราก็ผ่านไปแล้วนะครับกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับทางธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับที่มีพี่ๆวิทยากรหลายท่านนะครับมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับแล้วก็ หลังจากนี้นะครับเราจะติดตามให้กำลังใจพวกเรานะครับผ่านช่องทางไหนนะนโม
ฝากติดตามนะครับทางช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับไม่ว่าทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ หรือทางช่องทางทาง YouTube หรือ TikTok ครับ หากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสนใจหรืออยากมาเที่ยวชมก็สามารถมาที่อุทยานตากหมอกได้ครับ ออยู่ที่ตำบลนาป่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์หรือฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ